ผู้หญิงคนนี้ตั้งท้องแค่ห้าเดือนเอง ทำไมถึงคลอดลูกแล้ว มิลาตั้งท้องได้ห้าเดือนแล้ว เธอตื่นมา เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง หลายวันผ่านมาแล้ว แต่พายุหิมะยังไม่หยุด หิมะบนพื้นสูงถึง เก้าสิบ เซนติเมตร มิลาลูบท้องอย่างมีความสุข จู่ๆเด็กในท้องก็ถีบ ทำให้แก้วนมหล่นลงพื้น เธอเหมือนจะได้ยินเสียงเคาะประตู แต่พอเธอเปิดประตูออกมา ก็ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากเกล็ดหิมะ การตั้งครรภ์ทำให้เธออ่อนไหว และขี้สงสัยมากขึ้น เธอเปิดลำโพงฟังเพลงเพื่อให้สบายใจขึ้น แต่ลำโพงดันมีปัญหา ทำให้เธอโกรธ และปิดไปเลย เด็กในท้องถีบแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอเจ็บจนต้องนั่งลงกับพื้น มิลาโทรหาหมอ และบอกว่าเธอกำลังจะคลอด แต่หมอบอกว่าเธอท้องแค่ห้าเดือนเอง จะคลอดได้อย่างไร หมออยากจะถามอาการอื่นๆอีก แต่เนื่องจากที่พายุหิมะแรงเกินไป ก็เลยทำให้โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ พอนิลาโทรใหม่ก็ติดต่อไม่ได้อีกแล้ว เธอเลยต้องโทรหา เก้า หนึ่ง หนึ่ง แต่สัญญาณก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ก็คงไม่ได้ยินเธอพูดอะไรทั้งนั้น พอนิลาไม่รู้จะทำอะไร น้ำคร่ำก็แตก เธอคลานบนพื้นด้วยความเจ็บปวด เธอพยายามจับกำแพงแล้วลุกขึ้น เธอพยายามควบคุมอารมณ์ และการหายใจ แต่เธอก็ยังเจ็บจนทนไม่ไหว แต่ในที่สุด เธอก็สามารถคลอดเด็กออกมาได้ พอเห็นลูกน้อยเกิดมาอย่างกระทันหัน มิลาทั้งกลัวทั้งรัก เธอตัดสายสะดือของลูกออก พอใส่ผ้าอ้อมให้ลูกเสร็จ เธอก็ใส่ลูกไว้ในเปล แล้วไปดื่มน้ำอุ่น จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงที่ดังมาจากนอกห้อง พอเธอเดินไปที่เปล ก็ไม่เห็นลูกอีกแล้ว ทารกที่เพิ่งคลอดออกมา จะหายไปได้อย่างไร มิลาจำได้ว่าหลังจากที่ใส่ลูกไว้ในเปล เธอก็ไปหาน้ำกิน แต่ตอนนี้กลับไม่เห็นลูกอีกแล้ว เธอรีบตามหาลูก และตกใจกับสิ่งที่เธอกำลังเห็น เด็กที่เธอเพิ่งคลอดออกมาเมื่อไม่กี่นาทีเอง ตอนนี้โตเป็นเด็กสองสามขวบแล้ว เด็กชายเข้าไปกอดมิลา แต่เธอกลับกลัวจนพูดไม่ออก มิลากอดลูก และใส่เสื้อให้เขา เธออยากให้ลูกนั่งนิ่งๆ แต่เด็กมันดื้อมาก แถมยังกัดมือของแม่อีก แล้วเธอก็ได้รับโทรศัพท์จากหมอ หมอบอกว่าซอฟต์แวร์มีปัญหา เด็กคนนี้อันตรายมาก แล้วบอกให้มิลาต้องพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อป้องกันตัว แต่พูดยังไม่จบ โทรศัพท์ก็ดับเอง เด็กชายได้ยินทั้งหมดที่เธอคุยกับหมอแล้ว ตอนนี้มีเสียงดังขึ้นมาจากครัว มิลาวิ่งไปดู แล้วเห็นลูกชายกำลังถือมีด ตอนนี้ลูกของเธอมีรูปร่างเหมือนเด็กหกเจ็ดขวบแล้ว มิลาบอกให้ลูกวางมีดลง แต่เด็กไม่ฟัง แม่ครับ ผมทำอะไรผิด หรือ ผมก็แค่เกิดมานี้นา เด็กแท้เสื้อที่กำลังใส่อยู่ จึงมีปืนขึ้นที่คอ มิลามองลูกของตัวเอง และรู้สึกเจ็บใจเล็กน้อย เด็กบอกว่าหิว เขาเอามีดไปให้มิลา และบอกแม่ทำอาหารให้กิน มิลาบอกลูกไปล้างมือก่อน แล้วนั่งรอที่โต๊ะ เด็กวางมีดแล้วไปล้างมือ แต่มิลาก็ยังช้าไปหนึ่งก้าว เขานั่งที่โต๊ะและขอแม่เล่าเรื่องให้ฟัง แต่ตอนนี้ในหัวนิลามีแต่คิดหาวิธีจัดการเด็กคนนี้ให้ได้ เด็กเกิดมาแค่ครึ่งชั่วโมงเอง แต่ก็กลายเป็นเด็กอายุเจ็ดแปดขวบแล้ว ไม่เพียงแค่นั้น เขายังเอามีดมาขู่นิลาอีก เขาบอกแม่ทำอาหารให้กิน แต่แม่ก็มัวแต่คิดว่าจะจัดการกับเด็กคนนี้ได้อย่างไร ในขณะที่ทำอาหาร มิลาเล่าเรื่องให้ลูกฟัง เธอบอกว่าเมื่อนานมาแล้ว มีสาวน้อยคนหนึ่งถูกโยนไว้ในถังขยะ ไม่มีใครช่วย และก็ไม่มีใครอยากเอากลับไปเลี้ยง สาวน้อยจึงต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียว แต่เธอไม่อยากอยู่คนเดียวจนแก่ เธอจึงตัดสินใจเปลี่ยนชะตากรรมของตัวเอง เธออยากมีลูก แต่ลูกที่เธอคลอดออกมา กลับไม่ได้เหมือนที่เธอเคยคิดไว้ ปรากฏว่า เธอท้องด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ เนื่องจากที่ซอฟต์แวร์เกิดปัญหา เด็กก็เลยคลอดออกมาก่อนกำหนด เกิดมาแค่ครึ่งชั่วโมง แต่ก็โตเป็นเด็กแปดเก้าขวบแล้ว หลังจากที่ทำกับข้าวเสร็จ มิลาก็เอามาให้ลูกชายกิน แต่เธอกำลังซ่อนมีดไว้ข้างหลัง ระหว่างที่ลูกกิน เธอเดินไปข้างหลังลูก แต่พอเธอกำลังจะลงมือ ก็มีคนกดกริ่ง เธอบอกให้ลูกเงียบ แล้วเธอก็ออกมาดู ปรากฏว่า เก้า หนึ่ง หนึ่ง มาตรวจสอบสถานการณ์ เก้าหนึ่งหนึ่ง ถามว่าเธออยู่บ้านคนเดียว หรือ มิลาหันไปมองลูกชาย ตอนนี้ลูกของเธอก็โตเป็นหนุ่มแล้ว เธอตอบกลับ เก้าหนึ่งหนึ่ง ว่า มีลูกชายอยู่ในบ้านด้วย ทุกอย่างปกติดี เก้าหนึ่งหนึ่ง อยากเข้ามาคุย มิลามองลูกชายอีกครั้ง แล้วตอบปฏิเสธ เด็กชายถามมิลาว่า แล้วเด็กคนนั้นเป็นอะไรไหมครับ เด็กชายที่แม่เล่าเมื่อกี้ ไม่เป็นไร เขาสมบูรณ์แบบมาก มิลาเขาก็เลยอยากมีลูก แต่เด็กที่โตเร็วอย่างไม่น่าเชื่อแบบนี้กลับทำให้เธอกลัว เธอก็เลยอยากจัดการเด็กคนนี้ แต่ทำไมเมื่อเก้า หนึ่ง หนึ่งมา เธอกลับเปลี่ยนใจ และเลือกที่จะเก็บลูกไว้ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็อย่าลืมแชร์ให้พวกเรารู้ด้วยนะคะ